วันนี้ก็มาตัดตะไคร้คือเก่าค่ะทุกคน ก็ได้ตะไคร้นะคะ ไปหลายโลเลยนะคะ ประมาณสัก น่าจะสัก 8-9 โลได้จะถึง 10 โลหรือเปล่าคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ตะไคร้แล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะคะ มะพร้าวน้ำหอม2ลูกนะคะ แม่เขา นึ่งกล้วยนะคะนึ่งกล้วยเขาอยากได้มะพร้าวไปขูดใส่กล้วยนึ่งของเขาก็เลย ตัดไปให้เขานะคะ2ลูก แต่ต้องไปลุ้นกันนะคะ ว่าเนื้อในจะมีเยอะหรือเปล่า ตะไคร้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่ๆ กองามๆเลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณ3กอนะคะ3กอกว่าๆแต่กอใหญ่นะคะกอใหญ่มากเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยสำหรับตะไคร้แล้วก็มะพร้าวเดี๋ยวเราจะไปดูกล้วยกันต่อ นี่เลยเพิ่มเติมนะคะ ได้หัวปีกลับบ้านด้วย1หัว แล้วก็จะมีกล้วยหักมุกด้วยนะคะ กล้วยหักมุกได้มาสักประมาณ1เครือน้อยๆนะคะ มี4หวีนะคะ1 2 3แล้วก็4ลูกก็พอใช้ได้นะคะ ลูกก็เริ่มดำๆแล้วพอใช้ได้แก่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ เครือน้อยๆนะคะ ตรงนี้โดนนกกินไป หลายลูกเลยนะคะ เครือเล็กๆเครือน้อยๆเครือไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ลูกเขากลมนะคะ กลมป๊อกเลย เหลี่ยมก็ลบแทบจะหมดแล้วนะคะ แสดงว่ากล้วยเครือนี้หรือว่าหวีนี้แก่แล้วนะคะ อันนี้ก็ตัดไปบ่มกันนะคะ ไปบ่มแล้วก็เอาไว้กินสุกกันนะคะ กล้วยเราไม่ต้องซื้อหานะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นกล้วยที่เราปลูกเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหักมุก กล้วยหักมุกนะคะ กล้วยน้ำว้า แล้วก็หัวปีเนี่ยถ้ามานานะคะ จะได้กินตลอดเลยนะคะ ทุกคน หัวปีเนี่ยแทบทุกวันเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยเขาเริ่มทยอยที่จะแก่แล้วก็ ตัดเครือไปได้ แล้วก็จะมีต้นใหม่หรือว่าหน่อใหม่นะคะ ของเขาที่ งอกขึ้นมาโป่งขึ้นมานะคะ หัวปีพอสุดแล้วนะคะ หัวปีเขาก็จะ ทิ้งห้อยลงมานะคะ เราก็ตัดเขานำไป ทำอาหารได้หลายอย่างนะคะ คั่วก็ได้นะคะ ชอบไปคั่วกับแคบหมู นะคะ หรือว่าจะนำไปเลี้ยงนะคะ เลี้ยงใส่หมี่ใส่ปลาย่างก็ได้นะคะ บางที่อาจจะหมกหัวปีนะคะ หมกหัวปีใส่ปลาตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าใส่หมูก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นทอดมันก็ได้นะคะ ทอดมันหรือว่าเป็นทอดปลาเห็ดหัวปีก็ได้นะคะ ที่บ้านเราเขาจะเรียกแบบนั้นนะคะ ใส่ หมูสับก็ได้ ใส่น้ำพริกแกงแล้วก็หัวปีนะคะ หั่นๆให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ฝอยๆนะคะนำไปทอดอร่อยนะคะ กินร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ หัวปีกินแล้วมีประโยชน์ กล้วยกินแล้วก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ประโยชน์หลากหลายประโยชน์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรวมกับตะไคร้นะคะ อยู่ตรงนู้นตะไคร้อยู่ ตรงนู้นนะคะทุกคนอยู่ตรงต้นไม้นะคะ ตรงร่องตะไคร้ที่เราไปตัดตะไคร้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำ กระสอบใบนี้ใส่ กล้วยใส่หัวปีนะคะ แล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่เรา มาจอดตรงนี้กลับบ้านกันนะคะ ก็มีน้านะคะน้าที่อยู่นาใกล้ใกล้กันนะคะ เขาก็จะมาเริ่มถางหญ้าดายหญ้าแล้วนะคะ เพื่อที่จะเริ่มทำนาในฤดูต่อไป ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าขนของกลับบ้านกัน